ตา
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนาคุณใด สบายดีทุกท่าน เอฟ ซี นะครับ โอ้ยหมวกผมยอมครับผมตั้งทะเลอยู่บ่ได้หรอก ไม่ถอดหมวกอีกทีนะขอร้องนะ ผมตั้งเกิน
กินข้าวไม่ถอดหมวกมันผิดมารยาทนะ
เออปิดเถอะ ว่าแต่อร่อย ว่าแต่กับข้าวอร่อยอีกทีนะ
สวัสดีครับทุกท่านเราก็มากินข้าวพี่น้อง วันนี้เราก็กินข้าวกันสองคนกับพี่บ่าว เนื่องโดยเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ ทีมงานเราไปกินก๋วยเตี๋ยวบางส่วนนะ
คือกินไม่หิวไม่พร้อมกัน
เอ่อหิวพร้อมกันอยู่แต่บางบางทีก็
มีกับข้าวด้วย
อยาก บางคนก็ทำกับข้าวมา
อ่า อ่า
บางคนก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่
บางคนก็อยากกิน เอ่ออะไรที่มัน ไม่ได้อยู่แถวนี้
อ่า
ไปหากินตามร้านอะไรต่างๆ
ครับผมนี่
นะ
ก็
เพราะว่าเมื่อกี้มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับผม
มอบเงินให้คนละสองร้อยบาทนะ
ครับ อ่าฮะ
เป็นค่ากับข้าว
เอา
นะทุกคนก็แบ่งกันเป็นคนละสองร้อยแล้วก็ไปหาซื้อกินตามที่ตัวเองอยากกิน
ครับ
ตามตามสะดวก
ไม่หิวเลยพี่
ไอ้ต่อแล้ว
ไม่หิว
เจ้าไม่ค่อยหิวบ่
ไม่เท่าไหร่โอ้หอมว่ะหอมเปรี้ยวอ่ะ
เยอะ
มีบ่ของผมนะ บ่มี เคอรี่เขาวิ่งผ่านนี่เขารู้แล้วเราอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
ต่อไปเขามาส่งตรงนี้แหละ เอา
มันมันนี่ไม่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เหรอ
อืม เอาสิวะ
อืม เราชมเขาเยอะไปเปล่า
อืม
ชมเยอะไอ้พวกนี้มันชมอะไรบ้าบอคอแตก
อืม
ทำแบบแม่อร่อยบ้างนะ
อ่า เอา
อืมตอนนี้แหละ
เดี๋ยว
อืม
แล้วตัวเสาเบิ้ลบ่เนาะ
อืม
แจกเจอกันแล้วมันนั่งทางกอย ฮะ
เพื่ออะไรชอบวะ
ที่เหลือเรากินยัง
ว่า
เบ็ดมันตื่นในอามี่เล่นตื่นเนี่ย
เออ
ไม่ดีเลยเหรอแต่ตัวเสาเดี๋ยวเบิ้ลกูจะไง
เออ
มันเลยตัวยังไงเลยไหม
แล้วใส่ปันกล้องฮะจาเลยใส่ปันกิโล ฮะ
ขายคันหน่อย
อ่ะ บ่มีใครเป็น ฮะ ยาไข่เป้งและแกงใส่ขี้เหล็ก
ไม่ใครใครที่ไม่บ่
อืม
ใช่แล้ว
ชื่อลงอะไร
อืม
อย่าพ่อมาแอม
ฮะ เดี๋ยวมาว่ากินข้าวไม่อร่อย ต้นตะไคร้อะไรใช่ไหม
ตำตะไคร้ตำตะไคร้ก็รู้สึกไม่อร่อย
อ่ะ ไม่นานแล้ว
ปิ้งเนื้อก็ไม่อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รุมรุมรุม อืม เออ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  เออ อืมเป็นกว่า
อืม
อ่า
ได้
อ่ะ เออ
เอาพูดพูดพูดแข่งกับเพลง สาวเลยก็มาพี่น้องเฮ้ยได้พูดพูดดังๆพูดดังๆพูดดังๆพี่เปล่า
เออเออ เออ เออเออ เออ เออ
เพลงมานะท่านผู้ชม
เออ
เออเอาเอาพูดพูดพูด
เออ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 
พูดอยู่ประจำ
เออเออเออ
หยวก
อืม
อร่อยมากเลย
อืมชื่อสาวแหล่
เดี๋ยว
อาหารพี่บ่าวอร่อยมากเลย เดี๋ยวเธอเอาไปชิมนะ
เดี๋ยวว่าอร่อยนะ
ได้
เดี๋ยวห่อข้าวไปด้วยนะ
ไป
ยันละตักมือยันมดละ
ว่าไม่เหรอ
ขนมเอ็มเนาะ
ลืมไปเหรอ เอาเอา เนี่ย
ปกติพี่บ่าวไม่กินสุกนี่นะ
ฮะ
แล้วไปอาบ้านครบคุณอัน
เธอ
นางเข้ม บักกันนายบึ้นนางเข้มแบบเดินก็ไปเลยบักกันนาย
บอกมีไหมบอกมีไม่จะกินอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะ
หัวละเจอพุทธบาทอยู่ละ
หนังเหนียว
เจอนางเข้มพูดเส้นเดี๋ยวไปแล้ว
กินเช้าเนี่ย เค็มรออย่างเดียว
อ่ะ
อ่า อ๋อ เออ
หัวเยอะเจ้าฮะ จะเมียเปรียบลัง ในเกียร์เท่าเกียร์โทกับเอ็ม
อืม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  เออ ฮะ
ยังดูดู
อืม ตำ ไม่ชม ตำถึง
อืม
ใส่มะกอก อย่าว่าไม่แอมตื้อสเงตนะล่ะ
ไม่เยอะ
อืมไปนู่นเนาะอายอนก็ได้เนาะ
อืม
อย่าว่าไปวงอายอนบักเลาะ
อืม
ไม่มีใครไม่รู้จักนะตรงนี้
อืม
เนี่ย
ไหน
บ้านตรงนี้เนี่ยที่เรากำลังทำเนี่ย
อืม
อืม
เธอมาทองจังเลย
ไปไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเขาก็เขาบอกโอ้ตรงนั้นบอกตรงที่ก็ติดป้ายนะบอก
อืม
แบบโอ้เห็นแล้วว่ะอยู่นั่นเนาะว่ะ เขาทำคนเพลงนะเขารู้นะ
ดังไงคนดังไง
ดังไปถึงสามหมู่บ้านทุกท่าน เพราะเขาเห็นสะดุดเนาะเขาสะดุดตาเนาะ บ้าน
ดังได้ไง
บ้านหลังนี้สร้างให้ฟรีนะ
อืม
มันเป็นข้อความสะดุดตา แล้วเหรอพี่บ่าว
อืม พอหิวเลย อืม
โอเคครับผม ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ
ครับผม